ที่ผมเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่เพราะอาหารผมเองนะฮะ
อ่า อ่าเอาเล่าที่เกิดอะไรขึ้น
อ๋อคือที่ผมป่วยอะครับผมก็ติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารนี่แหละครับแล้วก็อย่างหลังที่หลายๆคนได้เห็น
หัวใจเต้นเร็ว
ใช่หัวใจเต้นเร็วอันนี้ผมขอพูดก่อนว่าอาการหัวใจเต้นเร็วไม่ได้มาจากการแบบติดเชื้อทางระบบอาหารหรือว่าผมไม่ได้เป็นโรคหัวใจอะไรนะ
อ่า
ผมแพ้ยาครับทุกคน
อ๋อ
คือผมว่าอ่ะเนี่ยผมหาว่าผมขี้เมาอีก
<laughs>
คือวันที่ผมมา แบบปวดท้องอะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่ไหวแล้วผมว่าอยากจะไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะให้เขาฉีดยา
อ่า
เพราะว่าอีกแบบ2 วันผมจะมีงานวันนั้นผมจะมีเซ็นปฏิทินช่องเนี้ยครับก็อยากไปมากๆกลายเป็นว่าผมไปแพ้ยาที่โรงพยาบาลครับ
เออ
ก็เลยแบบอาการยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ก็เลยแบบ วันนั้นก็ไม่ได้ไปงานเลยแต่ว่าที่แถลงไปแบบนั้นเพราะว่า เหมือนในใบ
ใบแถลงอ่ะเมื่อกี้อ่านแล้วตกใจไหม
ใช่ ตกใจ
ผมเนี่ยพี่ตกใจเลยว่าหนักมากขนาดนั้นเลยเหรอ
คืออ่านแล้วมันดูหนักมากแต่ว่าผมอ่านแล้วมันตลกนะเพราะว่าสำหรับผมเองอ่ะ
เออ อ้าวเหรอ
คือไม่รู้ว่าผมตีความเองหรือเปล่าหรือว่าหลายๆคนทางบ้านตีความแบบผมไหมแต่เขาว่าติดเชื้อทางระบบอาหารอ่ะ มันก็โอเคปวดท้องท้องร่วงแหละจนหัวใจเต้นเร็วเลยเหรอโอ้นี่คือแบบ
เออ
ต้นสังกัดผมประกาศให้กับคนทั้งประเทศรู้ว่า
ผมเป็นยังไง
นักแสดงคนนี้ขี้แตกจนหัวใจเต้นเร็วเลยเหรอครับเนี่ย คือมันสำหรับผมมันตลกมาก
<laughs> เออเออ
แล้วผมก็เขินมากตอนนั้นแต่ว่าพอมานั่งดูอีกทีก็
เออ
คงจะเป็นผมคนเดียวแหละที่มองแบบ
แต่แฟนคลับเขาห่วงมากเลยนะพอเห็นประกาศแบบนั้นคิดว่าอาการเมื่อกี้ต้องหนักแน่
ใช่ ใช่กลายเป็นว่ามีคนแบบ DM มาหาผมเยอะมากๆว่าผมอะหัวใจผมเป็นยังไงบ้างเป็นอะไรอย่างนี้คือตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับทุกคน
ๆเออ เออ
แต่ว่าก็นั่นแหละครับอาการแพ้ยาก็น่ากลัวมากๆเพราะว่าตอนนั้นที่ผมโดนยาไปก็หัวใจผมดีดไปแบบ200เลยอะครับ200 BPM มันเกินไปมาก
ปก
ก็เข้า CCU ด่วนเลยครับ
ปกติเรารู้อยู่ไหมว่าเราแพ้ยาตัวไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยรู้
ไม่รู้ครับเป็นยาตัวที่ผมไม่เคยลองปกติแบบ
ไม่เคย เจอมาก่อน
ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปโรงพยาบาล
อ่า
แต่ก็ไปโรงพยาบาลบ่อยอยู่เหมือนกันครับคืออย่างแบบปวดท้องอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมก็กินยาอยู่บ้านอยู่แล้วแต่วันนั้นอ่ะเป็นหนักมากจริงๆคือผมแบบ เข้าห้องน้ำบ่อยมากจนแทบไม่ได้นอนเลยครับแบบ ตัวซีดหมดแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าน่าจะต้องไปหาหมอแล้วแหละ
อ่า
ก็เลยไม่เคยโดนยาตัวนี้ก็รู้เลยครับ
ทีนี้ต้องจำไว้เลยไหมจำคือจำเป็นตลอดชีวิตเลยว่าห้าม
จำครับ ผมจดไว้ในกระเป๋าตังค์เลยฮะ
จำเลยเออว่าห้ามใช้ยาตัวนี้กับเรา
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้อาการตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วไมกี้หลังจาก
ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วครับ
หาย100%แล้ว
ก็อาจจะ ยังไม่อยากพูดว่า100%เพราะเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันอาจจะประมาณ80%แล้วกันครับเพราะว่ายังใช่ก็ยังมียาที่ยังกินไม่หมดอยู่ที่หมอให้มา
อืมแต่ ก็กลับมาทำงานได้แล้ว
ใช่ครับแต่ว่าทำงานได้แล้วครับ